พระมาลัยทำไมจึงถือพัดหรือตาลปัตรพระมาลัยคือพระอรหันต์ชาวลังกาที่มีฤทธิ์ลงไปโปรดสัตว์ยังนรกถามถึงบุรพกรรมต่างๆของสัตว์นรกนำมาบอกแก่ญาติพี่น้องให้ทำบุญแผ่ส่วนกุศลไปให้ และได้ขึ้นไปบูชาพระเจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้สนทนากับพระอินทร์ซึ่งบอกให้ทราบถึงอานิสงส์ที่ผู้บำเพ็ญบุญจะได้ด้วยประการต่างๆบนสวรรค์พระมาลัยยังได้พบและสนทนากับพระศรีอริยเมตไตร ถึงความสมบูรณ์พูนสุขในสมัยของพระองค์และวิธีเกิดในพุทธกาลของพระองค์ด้วยเมื่อกลับมาสู่โลกมนุษย์แล้วจึงได้นำความมาเทศนาต่อชาวบ้านพระมาลัยเป็นวรรณกรรมมุ่งสั่งสอนในทางโลกให้คนเว้นจากบาปกรรม นำให้พ้นนรกและให้บำเพ็ญกุศลเพื่อเกิดในสวรรค์ได้พบกับพระอินทร์ได้บูชาพระเจดีย์จุฬามณีและได้เกิดทันศาสนาของพระศรีอาริย์ทางศิลปกรรมถ่ายทอดออกมาเป็นภาพประกอบสมุดพระมาลัยกลอนสวดสมุดภาพไตรภูมิ ภาพพระบทจิตรกรรมฝาผนังและประติมากรรมรูปเคารพปรากฏอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของไทยหลักฐานทางศิลปกรรมพบว่ารูปพระมาลัยมักจะถือพัดใบตาลตาลปัตรไว้ในมือเป็นเครื่องหมายประจำพระองค์เสมอ หรือบางครั้งก็ทำเป็นพัดยศตามแบบพระสงฆ์ผู้มีสมณศักดิ์ถวายแก่พระมาลัยเป็นพิเศษ ทั้งนี้เนื่องจากพัดเป็นเครื่องหมายในการแสดงธรรมใช้สวดธรรมและประกอบพิธีกรรมทางศาสนา พระมาลัยเป็นพระอรหันต์ผู้โปรดสัตว์ในยมโลกเทวโลกและมนุษยโลกจึงถือพัดเครื่องหมายการแสดงธรรมเป็นสัญลักษณ์ตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นธรรมเนียมนิยมสืบมาจนถึงปัจจุบัน เรียบเรียงโดยนางสาวเด่นดาวศิลปานนท์ภัณฑารักษ์เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านโบราณวัตถุศิลปวัตถุสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากร